สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับลีอีกแล้วค่ะ วันนี้วัน พฤหัสเนาะวันนี้ลีจะไปทำงานช่วงบ่าย เข้างานบ่ายค่ะ หลังจากที่หยุดมาสามวัน ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำอาหารเช้ากินแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันตามตามหัวข้อคลิปที่ลีลงไว้เนาะว่าเออมันเป็นยังไงลีเออเราเป็นคนบาปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวไปคุยกันค่ะ มาเพื่อนๆ ลีก็จัดการเลย นะจัดการเลยค่ะ ไป เข้าเครื่องค่ะ เข้าเครื่องเลยโยนเลยค่ะ ก็มาดูกัน นี่ค่ะเพื่อนๆอาหารเช้าแบบง่ายๆของลีเนาะ จะกินหมดไหมเนี่ยมันเยอะจัง มาเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะเพื่อนๆจากหัวข้อคลิปที่ลีตั้งเอาไว้ มีคน ทักทายลีมาเนาะเพื่อนๆไม่ใช่ทักทายค่ะเพื่อนๆสมัยเรียนว่าลีเป็นคนบาป คือล้อกันเล่นน่ะเนาะ ก็คือลีอ่ะ เป็นคนที่อ่า ไม่เข้าวัดเข้าวา จะเรียกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ได้ <laughs> เป็นภูมิแพ้ก็ได้ตั้งแต่เล็กเลยจำได้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาวันสำคัญเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรพวกเนี้ยเราจะต้องไปทำบุญที่วัดเนาะแม่ก็จะทำกับข้าวแล้วก็จะปลุกเราแล้วไปนั่ง ไปใส่บาตรเนาะแล้วก็ไปนั่งฟังเทศฟังธรรมชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเออลีก็จะไปนั่ง คือลีเป็นอ่าเป็นคนที่นั่งพับเพียบอะ มันก็จะเมื่อยเนาะไม่ถึงห้านาทีลีก็ต้อง เอ่อเปลี่ยนสลับไปสลับขามาเพราะว่ามันเมื่อยไหนจะนั่งพนมมืออีกลีก็จะเป็นเหมือนลูกลิงอ่ะจะอยู่ไม่สูงเนาะก็จะขยับไปขยับมาเพราะเวลาพระสวดเนี่ยเขาก็จะนั่งสวดมนต์กันแบบเงียบๆอะไรเงี้ยลีก็จะนั่งขยับไปขยับมาอย่างเงี้ย แม่ก็บ่น ก็ คือวันสำคัญเนี่ยจะต้องไปวัดตลอด ตอนอ่าอยู่บ้านเนาะเวลาอยู่บ้านเนี่ยพระก็จะมาใส่บาตรทุกวันตอนเช้าหกโมงเช้า แม่ก็จะปลุกให้เราตื่นแต่เช้าเลยนะห้าตีห้าตีห้าหกโมงเนี่ยจะต้องทำกับข้าวแม่เป็นคนทำกับข้าวเนาะเราจะต้องมานั่งรอพระหกโมงเนี่ยใส่บาตรหกโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยต้องใส่บาตรทุกวันเราก็เออ ก็ทำเนาะเออมันก็คงอย่างที่เขาบอกคือทำบุญก็ได้บุญเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยอายุสิบแปดปีเนาะอายุสิบแปดลีก็ไปเรียนที่โคราชเนาะไปเรียนราชภัฏสี่ปีช่วงสี่ปีเป็นอะไรที่ perfect มากเลยคือไม่ต้องใส่บาตรไม่ต้องตื่นแต่เช้าคือมีอิสระคือโรงเรียนเข้าสองโมงสามโมงก็ตื่นมันตอนสายนั่นแหละใช่ไหมมีอิสระ ก็พอช่วงกลับมาอยู่บ้านอีก ช่วงกลับมาอยู่อีกบ้านอยู่กลับมาอยู่บ้านอีกเรียนจบเนาะมาอยู่บ้านปีก่อนจะไปทำงานที่กรุงเทพก็กลับบ้านก็มานั่งใส่บาตรอีกเหมือนเดิมตอนเช้าหกโมงเช้า แล้วพอไปอยู่ที่กรุงเทพเออก็ดีหน่อยก็ก็ไม่ต้องมานั่งใส่บาตรนะ แล้วพอลีก่อนที่มาอยู่ที่นอร์เวย์เนาะลีก็กลับไปอยู่บ้านอีกประมาณระยะหนึ่งตอนนั้นก็เริ่มใส่บาตรอีกแต่ถ้าแม่ชวนไปวัดไหมไม่ไปเพราะเราเริ่มโตแล้วเราโตแล้วแหละยี่สิบกว่าเนาะเราก็บอกไม่ไป เออ ก็โอเคนะไม่ไป ก็หลังจากนั้น ลีมาอยู่ที่นอร์เวย์นะมาอยู่สิบกว่าปีเนี่ยบอกเลยบอกเลยนะว่าลีไม่เคยเข้าวัดเลยไม่เคยไปวัดไม่เคยทำบุญไม่เคยใส่ซองกฐินไม่อะไรทั้งนั้นเลย ก็ จำได้ว่าประมาณ ตั้งแต่อายุสิบแปดเนาะ ก่อนก่อนสิบแปดด้วยซ้ำจนถึงทุกวันนี้นะก็เกือบสามสิบปีแล้วนะลีไม่เคยเข้าวัดทำบุญไม่เคยใส่ซองกฐินไม่อะไรเลย สงสัยเพื่อนจะพูดถูกว่าเราเป็นคนบาปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ การทำบุญเนี่ยมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจเรามันอยู่ที่ใจนะจริงๆแล้วลีอ่ะไม่ใช่ว่าไม่บูชาไม่เคารพวัดไม่ไม่ไม่เคารพพระนะ พระดีๆก็มีเยอะนะพระไม่ดีก็มีอ่ะเออลีคิดว่าการทำบุญอ่ะมันอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราทำดีปฏิบัติดีนะ มันก็ดีเองแล้วลีมีพระอยู่พระพุทธรูปเล็กๆนะพ่อลีให้มาเนี่ย ลีก็ไหว้สวดมนต์สั้นก่อนนอนทุกวันนะ และสิ่งสำคัญที่สุดพระก็คือพระที่เรา อย่างที่อย่างที่คนบอกว่าทำบุญแล้วได้บุญทำบุญแล้วเกิดมาชาติหน้าจะเออเราก็ไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงไหมใช่ไหมเออ ของพวกนี้คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลีไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะลีก็เออคิดว่าเออคนที่ทำบุญเยอะๆอะ ทำบุญอะมีเงินก็ไปทำบุญสร้างวัดนะถามจริงๆนะลีลีถามก่อนว่าเออ ชีวิตดีขึ้นไหมจากโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมหรือมันก็เหมือนเดิม แต่คือ ที่ทำบุญแล้วเนี่ยมันเป็นความเชื่อนะว่าเออ ชีวิตจะดีขึ้นก็ย้อนกลับไปดูว่าดีขึ้นไหม ชีวิตเราดีขึ้นไหมแต่การทำบุญเนี่ยมันช่วยให้เราอย่างนึงคือให้เราสบายใจคือมันเป็นความเชื่อทำแล้วเราสบายใจนั่นแหละคือบุญแต่ถ้าทำแล้วเออเราหวังว่าเออชีวิตจะดีขึ้นพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บหลายคนเลยค่ะที่ลีเห็นนะทำบุญเยอะมากสร้างวัดสร้างวาชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นชีวิตก็เหมือนเดิม ชีวิตก็เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะจากคนรอบข้างนะ แต่ลีจะมาบอกว่าพระสำคัญพระที่สำคัญที่สุดของลีนะตัวลีนะคะลีไม่ได้ลบหลู่หรือหรือไม่ได้บอกว่าเออเข้าวัดทำบุญแล้วไม่ดีทุกอย่างดีนะ คนไทยเราอ่ะ มันต้องพึ่งวัดพึ่งวาวันสำคัญเราต้องเข้าวัดตายไปเราก็ต้องเข้าวัดใช่ไหมแต่มันเป็นความรู้สึกที่เออพระของเราอ่ะพระของเราอยู่ที่ไหนส่วนพระของลีเนี่ยมันอยู่ที่บ้านพระที่บ้านนะคะก็คือพ่อแม่พี่น้องเราการทำบุญที่ได้กุศลที่สุดของลีความคิดของลีนะคะก็คือทำบุญกับพ่อแม่เรา ลีไม่อย่างที่บอกสามสิบกว่าปีลีไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลย ลีทำบุญกับพ่อแม่ทุกเดือนนะคะก็คือให้เงินท่านใช้เนาะ ก็คือช่วยเหลือกันพี่น้องเอ่อตกอับมาเราก็ช่วยกันเนาะ ก็มันเป็นความรู้สึกของลีที่มีความสุขตรงนี้นะ จากที่เอ่ออย่างเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ยวัดวัดที่นอร์เวย์นะอยู่ไม่ไกลลีขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็มีวัดไทยอยู่แต่ลีก็ไม่ไม่เคยไปนะเพื่อนชวนนะลีไม่ไปเพราะว่า มันเป็นความทรงจำของลีว่าเออไปนั่งแล้วเออนั่งหลับฟังพระสวดเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แล้วสมัยเรียนประถมอ่ะวันทุกวันศุกร์ก็ต้องสวดมนต์เข้าแถวสวดมนต์มันก็ยิ่งฝังใจให้เราให้ลีเบื่อแต่ถามว่าลีลบหลู่ไม่ไม่นะคะลีบูชาพระลีอย่างที่บอกลีมีพระอยู่ที่บ้านนะ มีพระพุทธรูปเล็กๆนะมีพระแล้วก็สวดมนต์ทุกวันนะคะแต่มันแล้วแต่ความสะดวกของคนเนาะแล้วแต่บุคคลนะบางคนชอบทำบุญถ้าบางคนอชอบทำบุญมีความสุขกับตรงนั้นก็ทำไปนะส่วนลีไม่มีโอกาสตรงนั้นแล้วก็ <coughs> ลีอาจจะมีโอกาสแต่ลีเลือกที่จะทำบุญกับพ่อแม่มากกว่าก็ทุกอย่างก็ดีนะคะชีวิตคนเราอ่ะมันอยู่ที่ใจอยู่ที่การปฏิบัติทำดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ใจของเราเนาะก็ เพื่อนๆก็เราลี <laughs> ลีมานั่งบ่นเนาะมานั่งบ่นให้ฟังเนาะก็ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทำบุญหลายช่องเลยค่ะ YouTube ที่พาไปเที่ยววัดไปทำบุญนี่ก็เห็นแล้วเนาะก็ก็ฝากบุญด้วยแล้วก็ทำบุญก็นึกถึงลีด้วยเนาะก็ลีเป็นคนที่ห่างวัดค่ะไม่ค่อยได้เข้าวัดจะถามว่าชีวิตตกอับไหม ลีก็ตอบไม่ได้นะคะจากจุดนั้นถึงจุดนี้จากที่ลียังเล็กจนถึงปัจจุบันนี้ชีวิตลีไม่เคยตกอับลีก็ไม่อยากพูดนะเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่อนาคตเราไม่รู้ณจุดจุดนี้เรามีความสุขความสุขในจุดหนึ่งที่เราพึงพอใจเนาะแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนว่าเออจะ หวังไว้มากหรือหวังไว้ระดับไหนสำหรับของลีก็คือพอใจแล้วคือ เรามีความสุขครอบครัวมีความสุขก็โอเคแล้วนะนี่ค่ะมาบ่นให้เพื่อนๆฟังว่าสิ่งสำคัญน่ะการทำบุญน่ะมันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเนาะแต่ในตัวลีก็มาบอกว่าลีไม่ใช่คนบาปค่ะเพราะว่าลีมีพระอยู่ที่บ้านพระอยู่ที่บ้านเป็นพระที่ประเสริฐที่สุดสำหรับลีนะ ถึงลีไม่เข้าวัดทำบุญลีก็ ทำบุญที่บ้านก็ก็ทำให้เรามีความสุขมีความเจริญแล้วเนาะ เนี่ยค่ะคือลีมาบ่นให้เพื่อนๆฟังไม่ใช่ว่าเออ ว่าการเข้าวัดทำบุญไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ เรื่องดีที่สุดคนไทยเราเกิดมากับพระไม่ใช่สิคนเรามันต้องเอ่อคนไทยเราอ่ะมันต้องมีที่พึ่งก็คือวัดเข้าวัดเข้าวานะแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะลืมก็คือพระที่ประเสริฐที่สุดคือพระที่บ้านที่ลีอยากจะมาบอกนะคะ ก็คือลีย้อนกลับไปดูตัวเองก็คือจากชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตขึ้นมา คือลีไม่เคยลืมบุญคุณพ่อแม่ นั่นแหละคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว อย่าเพิ่งหลับนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวลีจะขออนุญาตไปกินก่อนแล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วย ช่วงนี้ก็ อากาศเอ่อเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจำได้ไหมคะคลิปที่แล้วเมื่อ สองสาม วันที่แล้วลีลงคลิปไปหิมะเต็มเลย แล้วเมื่อคืนนี้พายุลมเข้าค่ะ ทั้งฝนทั้งพายุ หิมะละลายในพริบตาค่ะ ตื่นมานี่หิมะ เกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ดีใจมากเลย ก็ขออย่าให้มาอีกเลย เพราะว่าลีอยากเออเห็นต้นไม้มันเริ่มแตกแล้วว่ะดอกไม้ต้นไม้รอบรั้วรอบบ้านมันเริ่มแตกแล้ว ก็เดี๋ยวคุยนานแล้วค่ะหิวด้วยแล้วเพื่อนคงเบื่อแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ